อันนี้ชื่อเค
นี่ครับ
เอฟ ครับ
วิธีการเลี้ยง วัวขุนหรือโคขุนครับ เราต้องหมั่น นำ
เอ้ย
เข้ามา
ลงเฟซเลยฮะ
ออกนะครับ
ลงเฟซ
เราต้องหมั่นเอาออกมาเที่ยว หรือไม่ แค่ไม่ใครไม่มีอะไรก็ไม่ต้องสนตะพายก็ได้นะครับ ถ้าสนตะพายกว่าจะกลับมาเชื่องนี่ยากมากเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ แต่ตัวนี้มันกลับมาเชื่องได้ไงก็ไม่รู้ครับ เนี่ยแต่มันก็ไม่ค่อยเชื่องนะครับ ตอนแรกไม่ได้สนตะพายขี่ได้นะครับตัวนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงไปเก็บแท็บเล็ตก่อน
นี่นะครับ คน ถ่ายปวดขี้นะ
มาแล้ว
คนถ่ายมาแล้วนะครับ ขี้ไวไปขี้แตกกลางทางเลยนะ นี่นะครับ วัวขุนหรือโคขุนพันกำแพงแสนตัวนี้ ตัวที่สอง ชื่อตังเมนี่ชื่อกำไรนะ ก็มานี่นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงจับมันก่อน ให้ผู้ชมดูเอ้ย เอ้ย แม่งแม่งแต่ตนกู
นี่ครับ ตัวที่สอง นี่สีน้ำตาลสวยที่สุด ในคอกนี้นะครับ ลูกมันออกมาสองตัว แม่ใหญ่คือตัวนู้นนะครับ
อันนี้แม่ปานกลางครับอันนั้นแม่เล็กครับ
ใหญ่ครับ
อะไร
แม่ใหญ่นู่น
อันนี้แม่เล็กครับ
ไอ้น้ำถ่ายตามใจกูอะ